ผมดีอยู่อเมริกาครับ
ไม่ อันนี้เป็นรุ่นทุ่งนาครับผม ผมอยู่รัฐ
ผมอยู่รัฐเวกัส
ผมนี่ ผมอยู่รัฐทงรัฐท่าไม่นี่แหละครับ
ผมเป็นรุ่น เมากาวครับ
เสพครับ ผม ไม่ได้เสพนะ ผมทำอุปกรณ์นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดอกเล็กครับดอกเล็กครับระแวง
เอาครับ ถ่ายให้เลยครับ สวัสดีครับ ผมกล่องกินไซส์เสียบด้วยครับ ตอนนี้ผมก็มาหาแนวกินครับผม อยู่ที่หน้าครับ ตอนนี้อยู่ในรายการพิเศษนะครับ เป็นการออกมาหากินยามแลงครับ กล่องกินไซส์แสบ มาหาจินนู่นครับผม สิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการหาจินนู่นว่าเฮ็ดจั่งใด แบบว่าเราสิวางกับดักให้มันเข้ามาหาเองเราบ่ต้องไป ปีนไปเก็บมันทีละตัวก็ได้ครับผม การเบิ่งจีนูนครับเบิ่งจาก ใบไม้นะครับเราต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญ จีนูนมันอยู่นำหม้องใดครับผม ไอ้พานเซียนไอ้พานเซียนก็คือว่าน้องไฟ อันนี้ชาเวฟครับผมน้องชายผมเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกในการมาหากินนะฮะ อันนี้พญพรครับผม มือละ เดี๋ยวพญาลองอธิบายการหาให้ฟังกันนะครับ
โอ้ยยังหาแบบใด
<laughs> บ่มีมาตรการ
บ่
กินซ้ำอย่างเดียวเลย วิธีการเบิ่งว่าจิโน่นหลายบ่ครับเราต้องเบิ่งอันนั้นมันนะครับ เบิ่งใบมันนี่เห็นเนาะ ถ้าใบมันถึงมีการมีห้อยกินหลายๆแสดงว่ากินโน่นเต็มต้นแน่นอนครับผม มันจากต้นนี้เป็นตัวอย่างเลยครับ ครับคุณนาย ชาวเว็บ ยัง เหมือนหลอน ต่อได้ ตรงนี้ครับตอบผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เขี่ย โอ้ง่ายมากเลยครับ ขึ้นฮะ ชาวเว็บได้เวลา ปีนไปหา อะไรกินละ จริงมันต้องมีไม้แส้นะถ้าไม่เอาไม้แส้เราก็จะปีนขึ้นไปนะครับ ดูท่าทางแล้ว ผู้เชี่ยวชาญนั้นน่าจะไปหาไม้แส้อยู่นะครับ แต่ดูความจริงคงจะไม่รอแล้วจะขึ้นแล้วครับ มันจะขึ้น โอ้ไม่ขึ้นครับไปดูลาดราวเฉย มันจะไม่ขึ้นเหรอ ไม่ขึ้นวะ ขึ้นไป ขึ้นไปดูความจริงไม่ให้ขึ้นไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้น
พี่ผมก็จะขึ้นครับ
เราจะขึ้นตามสายนี้นะฮะ นะก็เล่นเป็นเด็กอยู่นั่นล่ะยังไม่โตสักทีนะฮะ อันนี้ก็เอาไว้ผูกคอเวลากลับแล้วก็สนตะเภาไป
ไฟปิดไฟ
ก็ลากไปตามรถปิดไฟแล้วครับผมได้เวลาปิดไฟได้แล้ว ปึ๊บ มืดตึ๊บ
เหี้ยอะไรเลย
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลงไปดูจินนูนนะฮะ อู้ เริ่มเยอะแล้วต้นนี้เยอะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บเรียบร้อย นี่ไม่มี
จุดไฟที่ตาย
ลืมครับผมขอโทษครับ ขออนุญาตเปิดไฟนะครับท่านผู้ชม ครับผมเปิดไฟดิมันคือบ่เปิด ไฟนี่คือบ่เปิดว่ะ เหงา กูผิดอะไรดิ กูผิดอะไร นะทุกคนว่าไหม เอาผมบอก ไฟมีมันกับบ่เปิดเนาะ ไป เป็นไงครับผม ไหนดูดิดูดิให้ท่านผู้ชม แร่ คนแร่บ้านจะบินขึ้นเอาไม่ได้นะครับ เราต้องทำ
เพลงไว้เพลงไว้
โอ้ย ไม่ผมเกือบขี้แล้วไหมนะ หายวันสิครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับกับต้นขามต้นใหญ่ต้นนี้ที่แบบว่า มาถึงแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยครับ เสียใจไหมครับ
เห็นน้ำมูชี
ไปครับ เก็บก็เก็บครับ
ตาย
นี่มันตัดเอง
Action.
ไปต่อป่ะครับ มีแต่ขี้ครับผม ขี้เต็มมือเลย โอ้นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหม
เนี่ยนี่ต้องให้แม่ใหญ่ขิง
นี่ไม่เขียว
ขวบเลยจังได๋
ไป เราก็จะเดินทางต่อแล้วนะฮะ
หน้าเนี่ยอ่อนกบใหญ่เลย
ยังไง
<laughs> มันขึ้นเต็ม โอ้เนาะ หมุนอยู่หันละ ไปตัวที่3ครับผม ไป
บ่อยากเราหลังเรียนเรา
แม่กำลังเป็นหยัง เก็บไม้
อย่าดีกว่าบ่รักใครลงน้ำ
กะ เอาลงน้ำ นี่เป็นหม้อเลย เนี่ย บ่ โอ้นี่พ่อใหญ่ไปไต่ว่านวะเนี่ย